เน็ตลูกเน็ตเน็ตป๊าป๊าเจอเน็ตลูก อุ้ยมาตามป๊าถึงนี่เลยครับ Happy Birthday นะครับ
างเว้ยร้องไงอ่ะ
มันร้องไงอะ อะไรนะ
สาวนาง สาวจันน้ำมาจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี
No.
ลำบากทั้งกายหายใจก็คือ งานจนก็เลยเอาแต่ใจน้ำตาตกใน
พอแล้วแก พอแล้วแก
ความหวานเป็นรัวครัวลบหนุ่มสาวได้มาพบอันในคืน
เฮ้ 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 เหนื่อยนะ พี่เนทยังไม่ได้กินข้าวเหรอ อย่าลืมกินนะพี่เนท เป็นห่วง อย่าลืมกิน
Happy birthday เอ้าเทียนดับ Happy birthday to you
ขอบคุณครับ
หายไปไหนมา
อะไรโอ้โห ไม่เห็นมี
เทียนดับแป๊บนึงเดี๋ยวจุดเทียนให้แบบแป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้วิ่งมา
โอ้โห โอ้โห
คนบีบอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย น้ำตาจะไหลเอาเลย
แล้วก็เอาออกมาข้างนอก ชาไทยเลยนะ ชาไทย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอบคุณครับ
เออ เป่าด้วย เป่าด้วยสิ
เย้ขอบคุณครับ เฮียตกใจ พี่เนท ก็ว่าอยู่ประตูมันล็อกแล้วก็ เอ้ามาได้ไง สวัสดีครับ
พี่เขาไม่เล่นใหญ่บ้างอะ
โอ้โห
เนททำอะไรอ่ะ
ตกใจหมดเลยพี่เนททำไม
โดนเร็ว
เฮียตกใจไม่ก็แบบเราก็ว่าเราปิดแอร์ ทุกอย่างแล้ว โอ้ย อันนี้เซอร์ไพรส์จริงเหรอเซอร์ไพรส์แบบเซอร์ไพรส์เลยอ่ะ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตามหาแมวด้วยค่ะ แมวมือหาย
ใช่เพราะว่านี่ก็จะบอกจะว่าบอกคนที่บ้านอยู่ว่า ประตูบ้านแมวเปิดทำไม
จะทำอะไร
ฮะ
จะทำอะไร
จะทำอะไรคือ
จะมาตีกลองเหรอ
ไม่ขึ้นมาเขาบอกว่ายามบอกว่าเหมือนกับอยู่ข้างบน เอาเค้กมาไว้ข้างบน
เค้กพี่ออฟ
ใช่แต่เค้กอยู่ข้างบนปะ
อยู่ข้างบน
เอายามโป๊ะเหรอ
ขอบคุณครับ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  Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อุ๊ย Happy birthday to you ขอบคุณครับ ปังๆ ไปด้วยกันนะครับ
อุ้ยอุ้ยไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลยเปิดไฟ
ไม่รู้เรื่องเลยอะเหมือนไม่เคยได้ผ่านตาแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยอะไม่เข้าใจเลยสักวิชา ก็ล่าสุดมาโดนเธอหลอก แล้วต้องมาช้ำใจตอนอ่านหนังสือเตรียมสอบวอโอก็เทอมที่แล้วก็อ่านไม่ทันพอมาเทอมนี้ก็มีสอบในวันจันทร์โอ้เชตคง
กี่คนครับ
ครับ เออ